สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่ที่ยูเนียนมอลล์วันนี้มาส่งน้องพิมพ์เขามาเดินซื้อของกับเพื่อนเราก็เลยจะมากินข้าวค่ะยังไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้ข้าน้อยขอชาบูอันเนี้ยดูรีวิวมาพักหนึ่งแล้วก็เลยแบบว่าที่นี่มีเลยลองมากินคือที่เนี้ยมันจะเป็นแบบ
ไม่ได้ข้าน้อยขอชาบูธรรมดานะมันเอ็กกับที่นี่
มันเอกกับนารายพิซเรียเนี่ยแบบเนี้ยค่ะ
เด็กรุ่นใหม่รู้จักกันไหม
คือสมัยแม่เด็กๆ <laughs> ไม่ใช่สมัยแม่ทำงานใหม่ๆเมื่อประมาณ20 ปีที่แล้วมันจะมีนารายพิซเรียซึ่งก็ดังเหมือนกันมันจะเป็นแบบแป้งบางกินบ่อยไอเมนูนี้ดังมากเลยกาแตงอ่ะที่มันเป็นอบชีสอ่ะ
เรากินบ่อยอยู่ เออ มีปะมีปะ
ไม
ไม่มีหรอก
ม่มีก็คือว่าที่นี่มันเป็นบุฟเฟ่ต์ใช่ป่ะมันก็จะมีกินเป็นแบบเนี่ยอะไรอ่ะ แปะมีพิซซ่าประมาณ1 2 3 4 5หน้าใช่ไหมมีไก่นิวออร์ลีนแล้วก็มีพวกขนมปังสปาเกตตี้ไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ยมีไส้กรอกอีสานข้าวม
แม่ตลกมากมีข้าวมันไก่ด้วยเหรอคุณแม่
ันไก่มีแกงเขียวหวานด้วยมีปลานึ่งซีอิ๊วมีลูกชิ้นข้าวมันกระเทียมแล้วก็จะมีชาบูด้วยชาบูอ่ะถ้าเกิดว่าราคา259บวกอ่ะมันจะเป็นแบบเป็นพวกหมูใช่ป่ะแต่ถ้าเธอเพิ่มเป็น35แบบเพิ่มอีก100 นึงอ่ะ
เพิ่มอีก 100 โอ้
เธอจะได้เนื้อตืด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 มีชีสมีซีฟู้ด
โหถ้าสำหรับปลาต้องเอาเนื้อ
ใช่เพราะว่ามันอันนั้นมันไม่มีเลยแล้วก็จะมีพวกซูชิมีซูชิเนื้อด้วยนะ
อืม
แล้วก็จะมีขนมหวานด้วยเพิ่มอีก100แล้วว่าก็คงต้องเพิ่มแหละแล้วก็น้ำซุปอะถ้าเกิดว่า เป็นแบบ359บวกอะมันจะได้2ซุปมั้งแต่ถ้าเกิดว่าแบบถูกอะจะได้แค่ซุปเดียว
แม่เอาซุปอะไร
ก็น่าจะน้ำดำปะไม่รู้ให้ปลาเลือกหรืออะไร
น้ำดำ ซุปใสต้มยำ หม่าล่า
ม
ก็น้ำดำแล้วกัน
ี น้ำดำกับอะไร
น้ำดำกับน้ำดำมะ
น้ำดำกับต้นตำรับไหมล่ะหรือว่าไม่เอา
ได้ได้อะไรก็ต้มดำด้วย
ไม่รู้ดิ
อืม
นึกว่าให้มันหลากหลาย
เออได้
หรือว่าจะเอาน้ำดำหมดเลยก็ได้เพราะเราชอบกินน้ำดำ
น้ำดำกับต้มตำรับก็ได้
โอเคโอเคมีของทอดนะคะเกี๊ยวเฟรนช์ฟรายข้าวเกรียบแล้วก็มีลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมู
ไป
อันนี้หมูมั้งอันนี้เนื้อเนาะ
อืม
นักเก็ตไส้กรอกแดง ส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นอะไรอ่ะ อ๋อไก่แต่ใกล้หมดแล้วแล้วก็ปลานึ่งซีอิ๊ว อันนี้น่าจะเป็นข้าวมันแหละ
ป้าอยากกินข้าวมันไก่
นี่ข้าวมันไก่ไหหลำ
เออตลกว่า
ไม่ตลกแล้วก็จะมี อะไรอีกอะ
อ๋อพิซซ่าเขาให้ตักเองไม่ได้ไม่ได้
ใช่พิซซ่าเขาให้ตักเอง
อ๋อนี่ผักต้องตักเอง
ผักเอาอะไรบ้าง
อ่ะเอาเลยคุณแม่
มีเข็มทอง
ไม่มีเต้าหู้แบบที่ปลาชอบนะ ปลาผักกาดขาว
มองไม่เห็น <laughs> เดี๋ยวนะ
ไม่มี
<laughs> ตักมาเร็ว อ้าวแล้วข้าวโพดอ่อนเนี่ยไม่มีเหรอข้าวโพดอ่อนอยู่ไหน
โอ้ผักกาดขาวนี่มันยิ่งใหญ่จัง
โอเคโอเค
อ๋อหมึกแช่หนึ่ง
เอาหนึ่งอัน
สองอันก็ได้
เห็ดเอาไหมเห็ด อ๋อไอ้ลูกชิ้นนี้น่ากินนะ
เผ็ดไม่เอา
ลูกชิ้นเนี่ย เอามาอันหนึ่งลองดู แล้วก็เอ
เอาข้าวโพดไปใส่หวานๆดีกว่า
ามา
อ๋อแต่น้ำซุปเราต้องมีตั้งสามหม้อไม่รู้ใส่หม้อไหนดีอะ
เดี๋ยวก็มัวไปอันนี้มันลูกชิ้นอะไรบ้างอ่ะ
เอา
ลูกชิ้นหมูเอาไปอย่างละเม็ดแล้วกันนะลองดู อันนั้นลูกชิ้นรา ลูกชิ้นหมูกุ้งเอาไปอย่างละหนึ่งนะ
อืมผักก็น้อยนะ
แล้วเดี๋ยวตอนกินนะจะรู้มาว่า
หอมใหญ่ก็ไม่มีอยากได้หอมใหญ่ใส่หวานหวานไม่มี
อ๋อเอาวุ้นเส้นเอาวุ้นเส้นไปนิดนึง เราอยากได้ข้าวโพดอ่อนมันไม่มีหรอ
อืมเดี๋ยวข้าวโพดแทน
ไม่ได้พูดแค่ อ่ะแค่นี้ก่อนนะนี้ไม่รู้ว่าพิซซ่าเรียหรือ
อันนี้แหละ
chicken spicy อันนี้น่าจะ Hawaiian นะ
อ๋อ Hawaiian หนึ่งเอาอย่างละหนึ่งอะไรมาเดี๋ยวป้าลองให้อ๋ออันนี้ชีสเหรอเนี่ยป้าไม่เอา
แล้วอันนี้ชีส อันนู้นชีส
เอา Hawaiian
เราเอา Hawaiian ด้วย
น่าไปสองกัน Hawaiian อ๋อก็มีป้ายอยู่น่าจะมาไม่ครบ
แต่มันไม่ครบ
เพราะแต่มันวางแบบนี้มันก็จะไม่ค่อยอร่อยเนาะ
โอ้ตายละช่วยด้วย <laughs> มันไม่ยอมขึ้นอ่ะโอเค แล้วก็อันนี้
อันนี้มันหนึ่ง มาแบ่งกัน
เนาะอันนี้น่าจะเป็นพิซซ่าเรียเพราะมันมีถั่ว เราจำได้ เอาแค่นี้ก่อนนะของร้านนี้ ช้อนส้อมมันมีให้ที่โต๊ะปะ
ไม่มีนะ
อันนี้ปาก็ใส่เครื่องปรุงว้ายปามันมาเป็นก้อนเลยอ่ะเมื่อกี้เทไม่ออกใช่ไหมแล้วพอเปิดฝาปุ๊บมาเป็นก้อนจ้าเอาไส้กรอกแดงมาชิมอันหนึ่งแล้วกัน
พริกมันเทไม่ออก ป้าขอลูกชิ้นเนื้อ
อ่ะปาใส่มา
ลูกชิ้นเนื้อน่ากินมาก
เอาน้ำจิ้มด้วย หมุนมาหมุนหมุน โอเค ไส้กรอกแดงเขาเป็นแบบของบีทาโกนะ แล้วลูกชิ้นหมูเอ้ยหมู
เอาปะหยิบให้
เอาแต่ไม่ต้องจิ้มเยอะไม่เป็นไรเราจิบเองโอ้ยเราเอาอันที่ผักดีป่ะ อันที่มันมีผักโรย อ่ะ
เอาแล้วป้าจะกินข้าวมันไก่ทำไงอ่ะ
ก็เอาจานมาใส่อ่ะ มันต้องมาเติมก่อน เป็นไฟ
ขอข้าวเกรียบไปสองชิ้นค่ะ มีนี่อะไรนักเก็ตอ๋อ
อ่ะ
คือตอนนี้งงกับว่าเวลาเราจะไปตักไออาหารพวกเนี้ยเขาไม่มีจานให้เลย
มันเหมือนมีจานเดียวเลยเนอะ
ก็จานที่โต๊ะไปตักซึ่งมีอยู่จานเดียวมีคนละจาน
นั่นน่ะสิ ต้องเวียนอย่างนี้เหรออ่ะ ช้อนส้อม
ลองพิซซ่าก่อนเลยไหมแล้วใส่ผักก่อนดีกว่ามา
อ่ะ เออเอาผักใส่ก่อน เอาใส่ผักใส่ในไหนอ่ะในน้ำไหน
น้ำชิมเด็ดน้ำซุปอร่อยทั้งสามตาชิมแล้ว
จริงเหรอ
อันเนี้ยมัน
อันนี้คือต้นตำรับใช่ไหม
ต้นตำรับเขามีเหมือนมีเครื่องเทศอยู่ด้วยใช่ไหม อร่อยนะ มีหอมเจียว
ร้อนมันมีความหอมของน้ำมันหรืออะไรใช่ป่ะ
หอมเจียวอ่ะ
อันนี้กวางตุ้ง
อันนี้น้ำดำก็รสชาติจัดจ้าน
เอ้ยเอาน้ำดำ เออน้ำดำอร่อยดี ใช่ค่ะสุกๆอันนี้ของป้าป้า
น้องพี่ขอจานเปล่าสองใบครับ
ปั๊บ อันนั้นหมูของเรามา อันนั้นคือซูชิเนื้อ
มีซูชิอย่างเดียวที่เรากินได้
ซูชิคือซูชิมีหลายอย่างแต่ว่ามีชนิดเดียวที่กินก็คือเป็นซูชิเนื้อ
กินนะ
เนื้อย่างมันจะหวานหวานใช่ไหม ค่ะขอบคุณค่ะ
อืมอร่อย
อร่อยไหมอร่อยใช่ไหม
เนื้อดีไม่เหนียว
เนื้อดีข้าวเยอะเกินไปไหม
แล้วก็ซอสอร่อยข้าวไม่เยอะไป
พอดีพิซซ่าค่ะพิซซ่าอันนี้น่าจะ Hawaiian นะ อืม ก็อร่อยอ่ะอร่อยแบบว่ากลางๆ
มันน่าจะเหนียวนะ
มันไม่ร้อนเขาเรียกอะไรมันอุ่นๆอ่ะแป้งมันก็จะแบบว่า แบบว่าโอเค เราจำไม่ได้ว่าเมื่อก่อนกินละลายพิซซ่าเรียเป็นยังไงอ่ะลืม เป็นยังไง
มันก็รสแบบเด็กๆนะจำได้มันรสแบบเด็กๆอ่ะ
นานมากแล้วอ่ะ
มันไม่ได้แบบว่าพิซซ่าจริงจังอ่ะ
ไม่ใช่พิซซ่าจริงจัง
ใช่ไหม
ก็โอเคนะ มันสู้ที่เป็นแบบร้านพิซซ่าจริงจังอย่างนั้นไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่ามันก็กินได้
อืม แม่เอาข้าวโพดมาใส่ช่องเอาช่องไหนไม่รู้อะช่องนี้ก็ได้
แต่มั่วไปแล้วอะ
แม่ชอบน้ำซุปไหนที่สุด
เอ๊ะ รู้สึกจะชอบน้ำดำที่สุดนะ
นี่ปลาไว้ใส่ซีฟู้ดนี่น่าจะเข้ากับซีฟู้ด
อ๋ออันนี้ซีฟู้ดแล้วนี่แล้วผักเราใส่ไปทุกอันเลยอ่ะ
นี่น่าจะใส่กับเนื้อหมู แม่เอาน้ำดำไปอ่ะ
ขอโทษ อันนี้หมูเหรอ
อืม ไม่เนี่ยหมูให้แม่กิน
อ๋อน้ำดำโอเค
น้ำดำหมู
ไอ้นี่ยังไม่ได้ชิมเลย
เดี๋ยวเนื้อปลาใส่นี่ก็ได้ เนื้อเนี่ยมีสามตัวมีริบอายนี่น่าจะเป็นริบอายนี่น่าเป็นสันคอ เฮ้ยริบอายสันคอ brisket อ๋อนี่ brisket เหรอ
ไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนเลยอ่ะรู้แต่ของเราอ่ะก็คือเป็น สันคอหมูค่ะนี่สั่งมาหนึ่งก่อนอีกอันนึงมันเป็นสันนอกที่มันแบบมันจะไม่มีมันเลยก็เลยไม่ได้สั่ง
อืม นี่นะจะริบอาย ลองริบอายก่อนถ้าริบอายไม่รอดนี่อย่างอื่นก็น่าจะไม่รอด
จริงเหรอ อะไรริบอายคือตัววัด
เฮ้ยน้ำจิ้มเขาเป็นไงคุณแม่ยังไม่เห็นน้ำจิ้มเขาเลย
โอ้ยยังไม่เห็นน้ำจิ้มเลย
เนี่ยน้ำจิ้มเขาเนี่ย
อ๋ออยู่นี่ เราช่วยใส่น้ำจิ้มมา ช่วยใส่น้ำจิ้ม
คือร้านนี้มีปัญหาเรื่องภาชนะ
ภาชนะ
เนาะ เพิ่มจิ้มเอาที่ไหนคะใครรู้บอกหน่อย
อ๋อพนักงานไม่อยู่
น้องครับ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่มี เดี๋ยวเพิ่งเรียกยังไม่มา
มาบอกกินพิซซ่าบ้าง
ต้องกินให้หมดนะไม่งั้นเขาจะปรับเป็นคำเลยอะ พิซซ่า
มาช้อนต้อง
ช้อนส้อมของเราอ๋อ เนาะน้ำจิ้มเนี่ยมีแบบเดียว เดี๋ยว เปิดก่อน โอ้โทษ
<laughs> เล็กน้อง ไปเก็บตก
ขอโทษ น้ำจิ้มชิมอุ้ยเอาอีกแล้วตะกี้ทำตะเกียบหล่นไปคู่หนึ่งแล้วนะชิมก่อน น้ำจิ้มอร่อยดีนะ
เหมือนตีน้อยอะไรพวกนี้ไหม
คล้ายๆเลยอ่ะคือเราก็จำไม่ได้ว่าแต่ละร้านน่าอร่อยยังไงแต่ว่ามันก็ประมาณนั้นอะเทือกเดียวกัน
นี่ไปกินพิซซ่าแล้วพิซซ่ามันก็
พิซซ่าเฉยๆพิซซ่ามีความเฉยๆอาจจะชิ้นแค่ชิ้นเดียวเราไม่ได้ไปหยิบอีกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม
เรากินชาบูดีกว่า
แม่ได้สั่งพวกสปาเกตตี้อะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่สั่งเลยร้านไม่เอาปะ นี่คือไส้กรอกแดง ลูกแดงก็โอเคเป็นแบบคุณภาพดีหน่อย อันนี้เกี๊ยวนะปลาไม่กินใช่ไหม
อืม
น่าจะเป็นเกี๊ยวหมูอ่ะ แซงไปก่อน
มาเดี๋ยวลองกินเนื้อก่อน
ลูกชิ้นเนื้อเป็นไง เหมือนที่นี่เขาเน้นลูกชิ้นเนาะมีลูกชิ้นโน่นนี่
อืมลูกชิ้นเนื้อให้เต็ม10เลย
อร่อยเหรอ
อืมมันไม่แป้งไง
ลูกชิ้นเนื้อให้เต็ม10
อืม
เดี๋ยวกินลูกชิ้นหมูบ้าง
น้ำจิ้มก็ดี
น้ำจิ้มก็ดีใช่ไหมลูกชิ้นที่เอามาต้มกับชาบูอ่ะมีแบบลูกชิ้นปลาหมึกด้วย เราชอบมาก
อืมลูกชิ้นดีมาก
ดีมากเหรอ เดี๋ยวขอ
คือป้าชอบกินลูกชิ้นเนื้อ
ปลาชอบกินลูกชิ้นเนื้อปิ้งมาก
แต่ว่าใช่แต่ว่าไปสั่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นแป้งๆหมดอะ
ลูกชิ้นหมูก็ดี ลูกชิ้นหมูอร่อย เสร็จแล้วมันไม่ค่อยร้อน ของปลาร้อนไหม
ไม่ร้อนเลย
อร่อยนะ อร่อยเลย เขา happy นะบอกว่ามีหลากหลายให้กินอ่ะนะ
อืม พิซซ่าก็โอเคนะ
อ้าวเราลืมใส่เนื้อพิซซ่าก็โอเคใช่
อ่านมาพิซซ่าแม่นะ
ฮะ
พิซซ่าไหม
อันนี้มันเป็นรสพิซซ่าเรีย ให้แม่ชิมเหรอ
อืม หัวครึ่ง
อ่ะปลากินไปก่อนนะ
อืมเนี่ยพิซซ่าพิซซ่าเรียใช่ไหม
อ๋ออูจะหั่นให้
อ๋อให้ป้าแม่บอกว่าชิมก่อนนะ
เออปลาชิมก่อน เป็นไง
อืมก็โอเค
เราจำได้ว่ามันเหมือนจะใส่นู่นนี่เยอะใส่พริกหวานด้วยป่ะ
อร่อยดีคุณแม่ มีเบคอน แม่อาจจะชอบ อืมหั่นให้ไหม
เดี๋ยวหั่นให้มา
อร่อยอร่อยมีเบคอน
หั่นไม่ถึง
อืม อืม
เอาอันนู้น เอาจิ้มหน่อย
เป็นไง
ชอบฮาวายเอียนมากกว่า อันนี้ไม่มีถั่วลันเตาอ่ะเราไม่ชอบถั่วลันเตา เราจะลงหมูนะคะ อันนี้ให้สุกๆ หมูลงไปแป๊บเดียวก็สุกเลยอ่ะแต่ยังไม่กินกินเกี๊ยวก่อน ทำไมมันเดือดสองอันนี้แล้วอันนี้มันไม่เดือด หม้อเบี้ยวป่ะ
นั่นสิ เกี๊ยวเป็นไง
โจ๊กอร่อยจริง โจ๊กอร่อยเลยใช้ได้ ไส้ดี
เดี๋ยวไปลองชิมเนื้อนะอันนี้ดิบอาย
เป็นไง
อืม
เนื้อดีใช่ไหม
เนื้อดี
โอเค ป้าบอกว่าถ้าทดลองดิบอายผ่านก็คือผ่าน
ไม่ใช่ ดิบอายผ่านอย่างอื่นไม่น่าจะผ่านอาจจะไม่ผ่าน
อ๋อ <laughs> ขอโทษ
แต่หมายถึงว่าถ้าดิบอายไม่ผ่านอย่างอื่นก็ไม่รอด
อ๋อ โอเคเข้าใจ
น้ำจิ้มเหรอน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มยังไม่ได้จิ้มเลยอ่ะเพราะว่ามัวแต่ คือเรากินน้ำดำแล้วไม่จำเป็นต้องจิ้มไง
น้ำจิ้ม
อันนี้ลูกชิ้นอะไรอ่ะ
ก็โอเคน้ำจิ้มทั่วไป
เมื่อกี้ชิมแล้วก็เฉยๆ แต่ว่าน้ำซุปโอเคอยู่แล้วนะ
แล้วก็น้ำซุปอร่อย
ร้อนมาก ก็อร่อย
น้ำจิ้มก็ใกล้เคียงพวกตีน้อยไหม
ก็เพือกเทือกเดียวกันอ่ะเหมือนน้ำจิ้มพวกที่เวลาเราซื้อมาจากแมคโครนั่นแหละคล้ายๆกัน
น้ำจิ้มแมคโครอร่อยกว่า
เนาะ
แต่น้ำจิ้มออกหวานเดี๋ยวต้องขอมะนาวเขาเติม
มันมีอยู่ในนั้นปะ
ไม่มี
เดี๋ยวนะ หมูหายเอาอยู่นี่ โอ้แต่น้ำจิ้มมันค่อนข้างเผ็ดเหมือนกันนะ เผ็ด มีความเผ็ด อ่ะกินหมูแล้วนะ ร้อน หมูก็มาตรฐานโอเคอ่ะเฉยๆไม่ได้แบบว้าวอะไรแต่ว่าแบบโอเคอร่อยกินได้อะไรเงี้ย แต่ว่าน้ำจิ้มมันหวานจริงนะ
จิ้มหวานเนาะ ขอมะนาวดีกว่าแม่
เอาไปแล้วไง อันนี้ลูกชิ้นเหมือนลูกชิ้นปูอ่ะ ดีอ่ะเราชอบคือเราแบบเป็นคนชอบกินลูกชิ้นไงเพราะมันลูกชิ้นหลากหลายเยอะดี
นี่
อะไรคะ
เนื้อ brisket หน้าตาจากภายนอกเนี่ยน่าจะเหนียว
ปกติ brisket เหนียวไหม
ไม่เหนียวหรอกแต่มีมัน
นะเหนียว
อืม โอเคไม่เหนียว
ไม่เหนียว อ้าวถือว่าเนื้อก็โอเคนะ เมื่อกี้ปาไปตรงนู้นเขามีบาร์น้ำจิ้มนะนอกจากน้ำจิ้มบนโต๊ะที่ให้เป็นน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็จะมีปอนสึ
มี พอนสึ ซีฟู้ดแจ่ว
ซีฟู้ดแจว
แล้วก็นี่ป้าไปตักข้าวมันไก่มา
นี่ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่หน้าตาดีนะแม่ดูดิ
โอ้หน้าตาดีน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวใช่ไหมแล้วก็ข้าวมันไก่นึ่ง
น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวแต่ว่าเหมือนปรุง น้ำจิ้มอร่อยเลย
น้ำจิ้มอร่อยเหรอ
เต้าเจี้ยวที่มีการปรุง
เดี๋ยวขอชิมคำนึง
ไก่มันก็เป็นแบบนี้นะไม่ได้ไก่แบบว่า
แน่นๆแบนๆไม่ใช่อย่างนั้นไก่ดูดี
อืมไก่มี ดูดี
เดี๋ยวไปเอามากินให้ปลาชิมก่อน
อร่อย
ไปเอามากินนะเดี๋ยวดูก็รู้ใช่ไหม
อืม
เป็นไง อร่อยเลย
อืม
โอเค
อร่อยเลย
เขาถึงได้เอาเมนูข้าวมันไก่มาไว้ในบุฟเฟ่ด้วยเพราะว่าเขามันอาจจะมั่นใจว่ามันอร่อยของเขา
อร่อยจริง
อร่อยจริงเป็นยังไง
คือ จากข้าวจะเละไปหน่อย
อ๋อแต่ไก่ดี
แต่ไก่นุ่มดีแล้วก็
น้ำจิ้ม
ดีน้ำจิ้มเป็นเต้าเจี้ยวที่มีรสชาติจัดจ้านอ่ะ
อืม
มีเปรี้ยวมีหวาน
อืมเอาเรียกว่าอร่อยเลย
อืม
ซื้อกินไหม
ซื้อ
เออโอเค
อร่อยที่น้ำจิ้มเลย
โอเคเยี่ยม ลูกชิ้นมาอีก มีข้าวมันไก่ นี่ เอาหนังออกก่อนนะคะ
ไก่เขาดูจริงจังเลยนะ
แปลว่าอะไรอ่ะ มีไก่ไม่จริงจังด้วยเหรอ เหมือนกับว่ามันหนาดีอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
มีเพื่อนคนหนึ่งเคยกินมาเป็นเพื่อนมาจากเมืองนอกกินไก่เมืองไทยบอกไม่เข้าใจว่าตามร้านเขาเหมือนเขาตบให้มันแบนแต่แต่อย่างเงี้ยทำทำไมอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วมั้งแต่สมัยเราเด็กๆเป็นอย่างนั้นเนี่ย
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบไม่ตอบแล้วมั้ง อืม
อู้พริกเต็มเลย เอาพริกออกก่อน
เอาเลยใช่ไหมเหมือนที่ป้าบอกแต่น้ำจิ้มอร่อย
ข้าวมันนิ่มน้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มมันปรุงรสเนอะ
น้ำจิ้มอร่อยไก่อร่อย กับข้าวเขาตั้งใจให้เป็นอย่างนี้หรือเปล่าอาจจะเป็นสูตรแบบสูตรของเขา
คือที่บอกว่าไก่ดีอ่ะคือไก่มันเขาเรียกว่ามันชุ่มฉ่ำแล้วเนื้อใหญ่เนื้อหนา
แล้วว่าไก่เขาว่าเหมือนไก่ร้านดังที่ฟู้ดคอร์ทเซ็นทรัลลาดพร้าวเลยอ่ะ
เออมันไม่ได้ไก่แบบแห้งๆเนอะ
อันนี้มันแบบจุยซี่มากอ่ะ
อืมจุยซี่ใช่ ป้าขอแก้ข่าวนิดนึงคุณแม่เนื้อ brisket น่ะค่อนข้างเหนียวนะ
อ้าว
อืมเนี่ย ค่อนข้างจะเหนียว
มันด้วยฮะ
แล้วก็น้ำจิ้มบนสืบมาป้าชอบนะเนี่ย
อันเนี้ย บอนสึเมื่อกี้แม่ลองชิมจิ้มของปลาแล้วเข้ากันได้ดีกับหมู ดีเลย
น้ำจิ้มซีฟู้ดไม่อร่อย
เหรอ บอนสึอร่อยน้ำจิ้มข้าวมันไก่อร่อย
นี่คือเนื้อสันคอ คือบอกก่อนร้านเนี้ยเนื้อเขาสไลด์มาค่อนข้างหนา อืมเพราะฉะนั้นมันจะมีความเหนียวเล็กน้อยไม่ได้เหนียวมากหรอกแต่ว่า มันไม่ได้บางเหมือนชาบูอะชาบูปกติเนื้อมันต้องสไลด์บางๆใช่ไหม
มาแล้วของหวานนะคะอันนี้ของหวานเขาจะเขียนไว้เลยว่ากรุณาสั่งล่วงหน้า15 นาทีเพราะว่ามันต้องทำอันนี้ของแม่เป็น honey toast ก็คือเป็นขนมปังนี่แหละแล้วก็ทาเนยแล้วไปทำเป็นแบบ หวานๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะของป๊าเป็นลาวาแหวกให้ไหม
อืม
หรือป๊าจะแหวกเองอ่ะป๊าแหวกเองดูซิมันลาวาไหม
อะไรก็ได้
ก็แฉะนะแต่ว่าไหลไหม อ๋อก็ลาวาอยู่นะใช่ป่ะนี่ไง
อืมได้อยู่
ลาวาอยู่แต่ว่าไอติมเป็นวานิลาอันนี้ crumble เป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวชิมดิ crumble ข้างล่างทำมาจาก
อร่อย
อร่อย มันเป็นทำมาจากอะไรอ่ะ ขนมปังชนิดไหน
คุกกี้ไง
คุกกี้ ทำให้รสใช้ได้นะ ไม่ดีเลยใช้ได้เลย
อืมอร่อยเลยนะ
เพราะว่าบางทีแบบขนมหวานที่อยู่ในพวกชาบูอ่ะหรือปิ้งย่างมันชอบเป็นน้ำแข็งใสอ่ะ ที่นี่มันจะมีหลากหลายหน่อยเนาะ มีพุดดิ้งมีอะไรด้วยแต่มันใส่ไอ้นี่ไงมันใส่ brown sugar เราไม่ชอบเลยไม่ได้สั่ง
แล้วอย่างอื่นมีอะไรอีกไหม แม่ไม่เอาเหรอ
พุดดิ้ง brown sugar ไม่เอา
พุดดิ้ง brown sugar คืออะไร
แล้วก็มีอะไรที่มันราด brown sugar ไอติมแบบเนี้ย
อ๋อ
ราด brown sugar
แต่ไอติมปาว่าไม่ค่อยอร่อยนะไอติมมันมีกลิ่นหอมบางอย่างอะ
วานิลาไง ไอติมมาตรฐานทั่วไปเฉยๆ แต่นอกนั้นก็โอเคเอามารวมๆกันแล้วอร่อยใช้ได้
ไอติมมันลูกใหญ่เกิน
ลูกใหญ่เกิน
อืม กินไม่หมด
อ่ะเรียบร้อยค่ะตอนนี้กินเสร็จเรียบร้อยนะคะค่าเสียหายก็ 799.29 คือ 800 นั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าเรากินน้ำ refill เขาที่มันเป็นน้ำกดๆอะไรพวกนี้มันก็จะแพงกว่านี้อีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เราสั่งเป็นน้ำเปล่า
แล้วสั่งเป็นน้ำเปล่านะคะน้ำเปล่าก็คือ29 บาทค่าอาหาร718 บาทค่ะ
สรุปเป็นไงคุณแม่
อิ่มมากก็อร่อยนะ โอเคใช้ได้
คือสรุปแล้วสำหรับป้าเนื้อตัวเนื้อนะไม่ค่อยโอเค
เนื้อไม่ค่อยโอเค
มันเหนียวหนา
อ๋อเนื้อมันเหนียวไปหน่อยมีริบอายอย่างเดียวที่จะบางแต่ก็เฉย
อืม พิซซ่าก็
ๆเฉยพิซซ่าเฉย
เฉยๆ รู้ไหมที่ป้าประทับใจสุดคืออะไร
ๆข้าวมันไก่
ถูกต้องข้าวมันไก่อร่อยนะ
<laughs> ข้าวมันไก่อร่อย <laughs> ข้าวมันไก่ไหหลำอร่อย
ข้าวมันไก่ดีเลยอืม
ลูกชิ้นอะไรอย่างงี้โอเค ก็มากินได้
ลูกชิ้นก็กินไปกินมาก็ไม่อร่อยมากก็โอเค
เพราะว่าอิ่มแล้วคำแรกจะอร่อยมากนี่ตอนนี้คนเยอะมากเพราะว่ามีดารามาภูวินรู้จักภูวินไหมคะ
อืม ไม่รู้จักค่ะ
ภูวินไงเดี๋ยวไปแอบดูด้วยดีกว่าแล้วว่าน้องพิมพ์น่าจะล้อมอยู่แถวๆนี้แหละน้องพิมพ์น่าจะแอบดูอยู่ด้วย แอบดูภูวินกัน